สวัสดีครับผม วันนี้ ว่างๆนะครับ ระหว่างตัดหางแล้ว รอไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เราก็เดี๋ยวมาทำ เครื่องเสียงครับ ซ่อมดอกลำโพงที่ขาดนะครับ ใส่เครื่องเสียงรถนู่นนะครับ ตรงไหนนู่น กระบะนะครับ คันนี้ ก็ใส่ตู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ช่าง ซ่อมดอกลำโพงกันนะครับผมไปกันเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็มาดูขั้นตอนการ ซ่อมดอกนะครับ อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
อันนี้คือขั้นตอนการเอาไว้ออกนะครับ แล้วเตรียมเตรียมหน้าดอกนะครับ
ขั้นตอนการ เคลียร์ทำความสะอาดนะครับ
อันนี้ เราเป็นไว้คู่นะครับไว้คู่เวลาเราไว้ออกมาแล้ว จะลักษณะไว้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือไว้ที่เสียนะครับ อาการหนักมาก <laughs> เราเอาออกมาแล้วมันมันเป็นไว้คู่นะครับสำหรับไว้คู่ เวลาเราออกมาแล้วมันจะใส่กลับเข้าไปที่เดิมไม่ได้ เราต้องทำการคว้านก่อน เดี๋ยวอันนี้ อ่า พอเราคว้านเสร็จนะครับ ลักษณะการใส่ไว้แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วนี่คืออุปกรณ์พิเศษนะครับ เขาเรียกว่าอ่า อุปกรณ์ตั้งไว้ อันนี้พิเศษมากๆเลย หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป เราจะยัดลงไปในไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันไว้เบียด อ่าพอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหม กาวที่สำคัญเลยของไว้ อ่ะพวกนี้มันใช้ทำงานหนัก เราต้องใช้กาวอย่างนี้นิดนึง กาว เอ บี
ขั้นตอนการผสมกาวแล้วก็ตอนนี้ก็ กาวลงนะครับ
ลักษณะลงกาวลงกาวแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกที่เสร็จแล้ว อ่า อันนี้คือลงกาวเสร็จแล้ว แต่ทีนี้คือปัญหา อะไรที่เราซื้อมาเนี่ย มันจะเป็น อ่าของที่ว่าสามารถใช้ได้หลายๆรุ่นเนาะ มันใช้ได้หลายรุ่น แล้วมันจะไม่สามารถ ปิดได้ เราก็ต้อง มาทำการ ตัดส่วนนี้ออก
อ่าเดี๋ยวช่วงตัดก็ มาดูกัน ต่อนะครับ ช่วงตัดครับผม อันนี้อันนี้คือเป็นการ เตรียมอุปกรณ์เตรียมพร้อมที่จะตัด อ่าไว้นะครับ ที่ยาวเกิน อันนี้เป็นไว้เบอร์อะไรครับเนี่ย
อ่าตัวนี้เป็นไว้เบอร์หกสิบ ดอกสิบนิ้ว แม่เหล็กชั้นเดียว ไว้คู่นะครับ
ไว้เบอร์หกสิบนะครับไว้คู่ไม่เหล็กชั้นเดียวนะครับ อ่าทองแดงสี่ใช่ป่ะ ทองแดงสี่ อ่า
ทองแดงสี่ชั้น
ทองแดงสี่ชั้นนะครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ ที่จะตัดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนตัดกันนะครับเดี๋ยวให้เตรียมเครื่องมือให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วครับนี่ พร้อมตัดนะครับ เป็นการตัด ความยาวของส่วนเกิน ไว้นะครับ ก็จะมีคำถามนะครับว่า อ่าทำไมต้องซื้อไว้ที่ยาวกว่าแล้วทำไมถึงต้องตัดนะครับ เราจะอธิบาย อ่าคร่าวๆนะครับ หนึ่งคือเราไม่ได้ ขนาดไว้ที่ต้องการมานะครับไว้ที่ต้องการไม่มีนะครับเราก็ต้องใช้การ ดัดแปลงนะครับ พลิกแพลงดัดแปลงนะครับ อันนี้คือเป็นการยาวกว่านะครับ เราก็ตัดออกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนตัดเสร็จนะครับ นี่ครับคือเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ ออกอยู่ประมาณสัก สองเกือบสองเซนนะ ประมาณเซนกว่าๆแล้วก็ พอตัดเสร็จแล้วก็จะมา เขาเรียกอะไรนะแปะ
แปะหมวก
แปะหมวกนะครับ เราต้องใส่หมวกนะครับเดี๋ยวตำรวจจับนะครับใส่หมวกกันน็อกนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ นี่ก็เป็นกาว
แล้วก็จะมีกาวอีก อย่างหนึ่งชนิดหนึ่งเขาเรียกว่ากาวยาง
กาวพลีห้อนะครับเป็นกาวยางนะครับ
นี่ครับกายาง โอ้ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะขับรถกันอยู่แล้วทำเป็นได้ยังไง เคยเป็นช่างงัดช่างแงะมาก่อนนะครับ ช่างรื้อ
ติดต่อได้นะครับผม เดี๋ยวขึ้น เอ่อเป็นลิงก์เป็นเบอร์โทรไว้นะครับผม การติดต่อนะครับผม เดี๋ยวดูการแปะต่อนะครับผม ขายของนิดนึงครับผม สนใจติดต่อได้ครับผม ทำได้หลายอย่างนะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ ซ่อมเครื่องเสียงนะครับผม ทำอะไรได้หลายๆอย่างครับ ยังไงก็ หลังไมค์ได้ผม แอดมาถามกันได้ครับ อะไรนะต่ออะไรเนี่ย
ต่อทองแดงเข้ากับ
อ่า
สะพานไฟ
อ่า ทองแดงเข้าสะพานไฟนะครับ ครับ ถ้าลืมต่อมันก็ไม่ดังนะครับผม ถ้าปิดหมวกไปแล้วนะครับ ก็เปิดใหม่ ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม
ครับ อันนี้หลังจากเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ปิดฝาอะไรเรียบร้อย ปิดหมวกเรียบร้อย อ่า ตัวไว้เนี่ย แต่ละค่ายบางทีเขาพันซ้ายพันขวามาไม่เหมือนกัน แล้วบางทีเราไปต่อเนี่ยบวกลบมันอาจจะกลับ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อน แล้วเครื่องมือเช็คเราก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป อันนี้คือขั้วบวกนะครับ เราจะเอาสาย สายเนี้ยไว้ที่ขั้วลบ แล้วเราเอาขั้วบวก มาจิ้มที่ขั้วบวก แล้วลองดู ถ้ามันขึ้นมานี่คือถูกขั้ว ถ้ามันลงไปแสดงว่ากลับขั้วนะครับ อ่า อันนี้มันดันลงนะครับ แสดงว่ากลับขั้วอยู่ จากนี้บวกลบใช่ไหม ถ้าเราไปใส่ปุ๊บ เสียงมันอาจจะออกมาไม่ดี เราก็ลองเช็คอีกข้างหนึ่ง เอาบวก ลองเอาบวกมาจิ้มที่ อ่า ขาลบดู อ่า อันนี้คือขึ้น อันนี้คือถูกต้อง หรือมีอีกวิธีนึงครับ ถ้าใครมีอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่ามิเตอร์ การวัดมิเตอร์เราก็ตั้งค่าที่โวลต์ โวลต์นะครับ เนี่ยครับ โวลต์ เป็นค่า ดี ซี นะครับ แล้วเราก็เอาสายเนี่ย ไปเสียบดู เสียบ ตอนแรกก่อนเราเรายังไม่รู้นะ เราเสียบบวกลบก่อน เอาบวกตามบวกลบตามลบก่อน ปุ๊บ เดี๋ยวสังเกตดูที่มิเตอร์นะครับ ถ้าเรากดขึ้น แล้ว อยู่ในค่าบวกก็คือถูกต้อง แต่นี้เรากดขึ้นแล้วเป็นค่าลบนะครับ ลองกลับสายดู อ่าพอกลับสายปุ๊บเป็นค่าบวกนะครับ เช็คอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวจะได้พร้อมใส่ อ่าอันนี้ค่าบวกขึ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะเอาดอกลงตู้นะครับเดี๋ยวเรามา ใส่ กันลมรั่วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลมมันรั่วแล้วปริมาตรไม่ได้นะครับเสียงมันจะออกมาแบบไม่ถูกใจ ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาดอกลงตู้นะครับเราก็ต้องเห็นไหมครับ แปะกันลมรั่ว เดี๋ยวลมรั่วแล้วปริมาตรเสียงมันจะเพี้ยนนะครับ อ่าถ้าใครสนใจนะครับทำตู้เครื่องเสียง ราคาย่อมเยาหรือว่าสนใจใส่ในหัวลาก รถเก๋งรถกระบะได้หมดนะครับแต่เราเราไม่ อ่าเราไม่ไม่รับงานงานที่ว่าเร่งด่วนนะครับคือเราทำไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งผมก็เป็นคนขับรถเนาะแต่เพียงแต่ว่าเรามีความรู้เรื่องนี้บ้างนิดหน่อย พอทำได้ครับ อ่าสนใจก็ติดต่อนะครับ วอยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง สาม ห้า แปด เจ็ด แปด ครับ
เบาะนอน อย่างอื่นเบาะนอนที่วางตู้เย็น
เบาะนอนอะไรได้หมดนะครับเบาะนอนอ่าชั้นวางของอ่าใต้หาง ครับรับทำหมดครับ
รับทำตำแบบ รับทำทุกอย่างนะครับอ่า
รับทำตามสั่งครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไป ต่อสายนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ตู้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนใส่กันครับผมไปกันเลยนะครับ นี่เป็นการ เปิด อ่าที่ที่จะเอามาใส่นะครับ เปิด ตู้เบสนะครับ เรียกอะไรนี่แหละ ไม่ค่อยรู้คำศัพท์นะครับ เปิดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดอกมาใส่นะครับ นี่ครับแล้วก็จะ ให้ดูอย่างครับนี่ครับอันนี้ผมก็ทำไม่เป็นนะครับนี่ช่างส่วนตัวทำให้นะครับเขาเรียกอะไร แจ
พุทสตาร์ท
ฮะ
พุทสตาร์ท
กูสตาร์ทอะไรเนี่ยเมื่อก่อนเป็นกุญแจนะครับอันนี้มาใส่เป็นนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สตาร์ทก็ต้องนี่นะครับ แตะเบรกนะครับ กดค้างนะครับ น่ะ ยอดนะครับ เวลาดับก็ต้อง แตะเบรกวะ แตะแตะเบรกนะครับแล้วก็กด อ่าแจ๋วมากนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ อ่าช่างส่วนตัวทำให้นะครับ
สนใจติดต่อได้
สนใจติดต่อได้นะครับผม
ราคากันเอง
ราคากันเองมากครับตอนนี้ เรื่องของเรื่องว่างงานครับเรามีอะไรเราก็แบ่งปันนะครับ นี่ครับเราเปิดขึ้นมาดูนะครับ อันนี้ดอกเก่าที่ขาดใช่ไหม อันนี้อันนี้อะไร
อันเดียวเก่า
ดอกเก่า อันนี้ไว้อะไรชั้นชั้นเดียว นะ
สองชั้น
อะไรนั่นดอกไข่นะ
อะ
นั่นดอกไข่
ดอกเราแหละ
อันเนี้ยนี่ดอกหมากรถ อันนี้เอาไปใส่ตู้หลัง ได้ไหมทำทำตู้ไว้ เดี๋ยวอันนี้เอาไปทำใส่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวมาใน อี พี หน้านะครับอันนี้คือตู้ในรถนะครับแล้วก็จะทำ ต่อไว้วางข้างหลังนะครับ ที่ผมจะคิดไว้นะครับเอาวางไว้ฟังนั่งเล่นชิวๆนะครับจะวางไว้ข้างหลังตรงนี้นะครับ เราแค่จะวางไว้เฉยๆนะครับเราจะไม่ให้ทำดังอะไรมากมายนะครับเอาไว้ฟังเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่ดอกกันนะครับ โอเคเดี๋ยว รอถอดดอกออกนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอน การนำดอกมาใส่ตู้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ต่อสาย แล้วก็เดี๋ยวยกใส่นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงครับลืมบอกไปว่า งานนี้ก็ ไม่ใช่งานสร้างขึ้นมาใหม่เองนะครับเป็นงานแก้ล้วนๆนะครับผมแก้จากของเดิมที่มีติดรถมานะครับ เราก็ต้องมาดู ตู้รั่วไหมอะไรไหมเราต้องมาดูด้วยครับแต่ตู้นี้รั่วนะครับผม ก็ต้องซ่อมแซมนะครับ ก็ต้องรอตีตู้ใหม่นะครับต้องรอเวลาว่างๆครับตอนนี้ รอตัดหาง เดี๋ยวของก็จะมาแล้วครับ อันนี้เป็นการ เช็คเช็คอะไรเนี่ย ผู้บวกลบ
สาย
การเช็คสายนะครับที่มาจาก power ใช่ไหม
พอ
ฮะ เนี่ย
สายในตู้ เช็คขั้วบวกลบเพราะว่า
อ๋อ
เรางานแก้เราต้อง เช็คใหม่หมดเราไม่รู้ว่าเขาต่อบวกลบมายังไง
นี่เป็นการต่อ สายลำโพงแล้วนะครับผม บวกลบจากที่เราเช็คมา เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาต่อ ต่อเสร็จแล้วก็ใส่แบบฝั่งนู้นเลยนะครับผม ใส่ลงไป เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวไปเทสเสียงกันนะครับผม เดี๋ยวเราช่างประกอบให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ กำลังเริ่มจะต่อเสียงนะครับผม power มีปัญหาครับ ก็ต้องออกมาซ่อม power นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับกำลังลองเสียงกลางนะครับ ลองดู เนี่ย เริ่มเช็คเสียงกลางนะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาเข้าที่นะครับ เวลานี้เราก็ได้มา ลองเสียงนะครับผม ลองที่บ้านไม่ได้นะครับ เอ่อกลัว เขาว่านะครับ ก็เลยมาลองที่ลานจอดนะครับ หน้าด่าน เชียงของนะครับ แล้วก็จะลองไม่ดึกนะครับ ลองพักเดียวพอนะครับ ถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ ขายของนิดนึงครับ ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับ สอบถามกันได้นะครับผม ช่างเชษครับพี่ชายผมเองนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง สาม ห้า แปด เจ็ด แปด ครับผม ช่างเชษนะครับ เดี๋ยวรอให้เขา ดูจูนไฟจูนอะไรก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟไป ตู้ซับไม่พอนะครับ
ดอกเราโมแรงไปหน่อย
ต้อง
ไฟไม่พอ
ต้องมา จัดการเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ หม้อแค่นี้เองแยมเนี่ย ฮะฮะแปดสิบ
แปดสิบ แปดสิบแอมป์
อ่า นี่ครับ เดี๋ยว ต่อไฟแป๊บนึงครับ เดี๋ยวลองเครื่องเสียงอันใหม่นะครับ ระบบบ้านๆนะครับผม อ่าเขามี iPad มีแท็บเล็ตปรับนะครับ เรานี่ครับ โทรศัพท์ธรรมดานะครับ เปิดผ่านคอม เปิดผ่านอ่า ลิงก์นะครับ นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ มิกนะครับ นี่ครับ มิกตัวละแสนแปดครับผม นี่ ถ้าติดต่อตอนนี้ก็พันเดียวครับ
อ๋อ
นะครับ อันนี้ มีกีตาร์ folk song นะครับผม
ของเราระบบเราไม่ได้ฟังได้อย่างเดียวนะครับ ร้องคาราโอเกะก็ได้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับชุดนี้ไม่แพง
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม มาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กับช่อง หนึ่งเก้าแปดเก้า Channel นะครับผม ตอนนี้ก็ขอลากันไปด้วยภาพนี้ครับผม สวัสดีครับผม